งามกันอีกแล้วจ้า นี่แต่เป่งจ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
ห้างใหญ่จ้ะเพิ่นว่า
โอ้ย รังเดียว งามสวัสดีจ้าสวัสดีวันที่หนึ่งเมษา สองหาหกแปดจ้ะพี่น้องวันนี้ซาฝนพาพี่น้องเมื่อคืนผู้คือเก่าจ้ะไม้เก่าไม้เดิมไม้บันบกจ้ะแต่ว่านี่ห้างแหลกซาฝนแง่เนาะ
จ้า
เพิ่นลงยากจ้ะพี่น้องเราไปทายเบิ่ง แง่ลงมาแล้วจ้ะนี่ก็มานเลย โอ้ยมีแต่เป่ง ตอนแง่ไปทายเด้อจ้ะว่าสิแง่ทดลองเบิ่ง เพราะว่ามาแต่เสาเนาะ
จ้า
เพิ่นบ่ทันคอยลงปานใดจ้ะ ใครเพิ่น นี่แต่เป่งจ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่ง โอ้ย ดูน้ำกันมันนี่สีมันหลายปานใดจ้ะ สีมันคือเก่าบ่ สอนนี่
สมกับเต็มกระปุกมาใส่เปงเลยจ้า
มื้อนั้นบ่ได้เอาเลยเนาะ
จ้า
สฝนพักผ่อนมื้อหนึงจ้ะเมื่อย พอขี่มอไซค์มาเด้อจ้ะ อำเภอก็บ้านสะฝนก็ไกลอยู่ไกลจากอำเภอบุญทลิกอยู่จ้ะ ในเวลาเก็บเห็ดนี่คือมานอนน่าจะรวยเด้อจ้ะ ต้นแรกแหกมันสะฝนมื้อนี้ตอนแง่ก็บ่ได้ทายจ้ะ
เลือกเปงออกแล้วเลือกหลายนะจ้ะ
จ้ะ หมายว่ายาวแล้วยังอยู่ต่ออยู่ด้วยจ้ะ
บ่ต่อบ่ได้จ้ะห้างใหญ่แห้ง
เดี๋ยวมีกล่องตรงบ่
ตรงจ้า
เดี๋ยวแค่หน่อยพ่อเนาะ
จ้า
ไม่กี่พอ
แต่ไข่แน่นแห้งจ้ะ
โอ้เดี๋ยวโอ้โห อยากเนาะ เอาลงมาเลยจ้ะ โอ้ยไข่ใหญ่ไข่หน่อยเนาะ
จ้า ไปโอนตูนเลยจ้ะพู
เอาจ้ะเอาเลย โอ้ย ว้าทางเดียว รู้เรื่อง
อุ้ยงามแฮงจ้ะ
กำลังสิตรงเนาะ
จ้ะ
ใครไงก็เลื่อนไว้แล้วจ้ะ แล้วแม่เพิ่นก็ขาบขึ้นไปใครสักคนเอาไว้ มันเป็นแถวบ้านต้องคอยเอาให้เบิด <laughs> เพราะว่าหายาก มาผู้เลือกได้จ้ะ มาไปหาห้างมาแดงพอ งามคือเก่าจ้า จ้าที่ผ้าเอาโอ้ยโอนโตนเลย นะ ให้เราใครจะบอก ทางนี้สิได้หน่อยได้รักไหนรุ่นกันจ้ะ ลงยากเอง
อู้ นี่จ้ะลงง่ายอยู่ที่นี่
ต่อใหม่ด้วยจ้ะ แง่นี่เงา
อืม เพิ่น จับไข่ดีแฮงจ้ะ
ลองเสียบไหมโอ้ไม่ไม่นัก ตะเกาะ <laughs> คนแย่กันเง่า โอ้ยมาบดง่ายจ้ะเนี่ย นี่ นี่สองตาพอดี โอนโตนเลยจ้ะห้างเดียว ไข่ใหญ่ๆ เบิ่งกันมาเบิ่งน้ำกัน สุดยอดบ่ไข่ เอ้ยสุดยอดอีหลีพุ่น กำลังสิเป็น นางเป่งเนาะ
จ้า
งามแฮง เอ้ย แก่มือจ้ะ จ้ะลังเดียว งาม เอาจ้ะลังเดียว ยานไข่เพิ่นแตกเนาะ
จ้า
แบบนี้ไข่กำลังสีใหญ่เป็นตัวหน้า ตรงบ่ไม่ออก
มือกองก็บ่เห็นจะเหลื่อมตา
ตรงตรง อู้ที่ขบขบ
ถือกับแสงแดดพอดีเลยจ้า
อุ้ยแบบร้ายเลย
พุ่น หาเหลี่ยมก่อนจ้ะ
โอ้ยแบบร้าย เนี่ยก็ร้าย
เหียลงมาแบบหลายเลยจ้า อู้เป็นเป่งจ้า
เนาะ
มีเป่งน้ำ
ฟิวเนาะ
จ้า
อ้าวนี่จ้ะตัวนี้ก็ห้างเดียว เอามาใส่กัน โอ้ย งามแต่เนาะ ตัวนี้ก็เป่งร้ายจ้ะเก็บเอาเป่งกัน ไม่เคยกินมาจ้ะเมียงไม่เป่ง แซ่บแซ่บเลยจ้ะ แต่พอหั่งบ่พิษวังเลยจ้ะอยู่ปลายพูน สวยงามคือเก่าจ้ะ ปาดมันมันมัน เบิ่งน้ำกันจ้ะ ถ้าพ้นเคาะเบิ่งว่าตรง ตรงอีหลี ลังแรกผ่านไป สองสอง ทำไมเกะกะตัวเองจังเลย ห่างฮัดแดะ เป็นแพงไงกันโอ้ยเฮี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 ย นี่คือไปกวนเลยตากล้อง เฮ้ยยึดเสียเถอะเนาะ
โอ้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 
ทุบเลย อืม ใช่จ้า หมดแล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งรัง
เหลืออีกข้างหนึ่งจ้า
โอ้ย โอ้ยเห็น อยู่รังนี้จ้า ตัวนี้เนาะ
จ้า
โอ้ย งามแท้บัด งามนี่ อุ้ยตัวนี้ไข่สวยๆเลย สวยงามทุกต้นเอาโหลดจำมานี่ โอ้ยต้องก่อนไปสิตรงบ่ มันรุนจากตรงบ่ตรง ไหนตะเกาะ
ตรงจ้า
ว้าว ตะกองก็สมัคร สมัครอย่างเนาะ โอ้ตรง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 
สมัครน้ำลายเจ้าของอยู่แล้วจ้า
โอ้ยสุดยอดมากเลย โอ้ กินหากหลายหลายจ้ะ ยามแหลงมันเป็นยังไง อู้โอนโตนเลย บุดใส่อีกหนึ่งรัง นี่คือนักเถอะน้อง
ห้างมันแดงมันจะนัก
ไข่มดแดง
<laughs>
อู้ไม่ได้ โอ้ย ว้าว เรียบร้อย
ตูนตูนเลยจ้า นี่จ้ะ
เห็นงามแฮะ ดอกนี่ก็งามอยู่จ้า
ไปแย่มาแต่ไสอีกเนาะจ้ะ
โอ้ยใครบอกตากล่องไปผิดทางเนาะ
<laughs>
จะคนแง่เอาห้างเดียว มาเบิ่งน้ำกันจ้ะ โอ้ย ไข่ใหญ่ไข่หน่อยนะ
ลักแย่ผู้เดียวบ่ให้เบิ่งเลยจ้า
แดดมากนะหาวขนาดเลยมดแดง กัดไปเก็บ รอบนี้มีไข่ฝากแต่บ่บ่หลายเนาะไข่ไงก็หลายอยู่จ้ะ
จ้า สะฝนเอิ้นมือกล่องมาด่วนจ้ามีหยังเนาะ ห้างใหญ่จ้าเพิ่นว่า
โอ้ยตรงเลย ตรงตรง ข้างนี้เพิ่นนักเพิ่นโยนเสียงหลีไว้พี่น้องข้างบ่เห็น
ขี่รถกลับไปกลับมาเอาอยู่แถวเก่าจ้า
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเหี่ยอีกแล้ว
ถอยไปจ้าถอยถอยถอย
บ่รุดบ่ รุดงานเขาเก่าเอง โอ้ยเสียดายเด้ หาสิจองมาเนาะ เดี๋ยวนะ โอ้ยหลากหลายนี่ เฮ้ย นี่ กันว่าเฮียกะคือสิบ่ได้ทำ บ่สูญพันธุ์ใจเฮียตลอด <laughs> เดี๋ยวแม่เพิ่นก็พาขึ้นไป อืม ยอดมาก
โอ้ย
มาแต่ดิ ต้นเลยดิ โอ้สุดยอด
โอ้ย
เดี๋ยวนะสักก่อน
จ้า ไปถ่ายเบิ่งตอนเทน้ำกันจ้า
สวัสดีน้ำกันจ้า อืม กำลังจะเป็นนางเป่งเป่งก็มีแล้วเนาะ
จ้า
สุดยอดแห้งสุดยอดแห้ง ปาด โอ้ย ปาดเป่ง อ้าวเรียบร้อยแล้วจ้าอู้จะเป็นงาม
ไปเบิ่งห้างยำกันจ้าสะฝนเพิ่นว่ามีไข่ใหญ่ไข่น้อยจ้ะ พุ่นจ้ะ เห็นจ้า
ไงตัว ไงหลายอยู่จ้ะ เดี๋ยวข้าข้างตรงนี้เนาะ เป็นเป่งเนาะโอ้หวังเลย
อุ้ย
แดงกับตา
ไข่แน่นๆเลยจ้าห้างนี้
ตายบ่ไม่ก็
จ้า
ไข่งามๆเหมือนกันอีกแล้วจ้า
ไข่ใหญ่ล้วนๆจ้ะ
โอ้เป่งหลายแฮง กระปุกเป่งให้ใส่
อยู่ในอันนั้นถุงพาย
อันนี้มาหาใส่เป่งก็จ้ะ เดี๋ยวสิเอาอยู่จ้ะเป่ง หลายแฮง กระเป่งก็สิเต็มกระปุกเลย สมกับเดินทางไกลอยู่จ้ะ มาจากบ้านเฮาก็ร้อยกิโลเนาะ
จ้า
สร้างมาหวางขี่มอไซค์มาเลยกับน้องสาว มาได้ตีสี่จ้ะ แต่มามาสอนมือบ่ได้จะเว้น <laughs> มันนี้บ่ได้นับรอบเลยจ้ะ ที่หลายรอบเพียงเนาะ
จ้า
ตรงบนเนาะอยู่ใกล้ๆกัน อยู่กระเป๋า ตรงบ่
บ่ทันเห็นไข่อยู่จ้ะ
ไม่ใช่แม่บ่
โอ้ตรงตรงจ้ะอุ้ย
เหี่ยเบิด เหี่ยเบิดถ้าจะมดแดงกัด เออ อืมแดงกัด
ยืดสุดแขนเลยจ้าปูนห่างแบบใหญ่จ้ะยุงเทิง
ไม่ใคร
มีอยู่จ้ะค่อยๆตกลงเรื่อยๆอยู่จ้า
ไงบ่
จ้า แนมยากเด้อจ้าทางการแสงแดดเลย ห่างเพิ่นก็อยู่ปลายพอดีจ้ะ
ตรงดีเลย อืมสุดพอดี โอ้โหครับผมนี้ เหียลงตารางก็เนาะ
ลงน้ำใหม่เบิดเลยจ้ะ
ตรงพอดี
มาเบิ่งห้างนี้กันจ้า
ยังไงอยู่แต่เพิ่นเป็นเป่งเนาะ
จ้ะ
ตรงนี้เพิ่นจ้ะ นี่จะเป่ง ก็อายุก็เป็นยังไข่ตก รอบนี้บ่ร้ายเป็นได้จ้ะเพิ่นเป็นเป่งเบิด จ้าสะพนพระพี่พระน้องสรุปยอดไข่มดแดงพิกัดเก่าพิกัดเดิมไม้เดิมจ้ะ ป่าบันบกอำเภอบุญผลิก สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด หล่นเป็นหล่นอีกแล้ว อได้ซ้ำมือนั้นเลยเนาะ
จ้า
อ้ามแห้งจ้ะโอ้ยสวยพี่น้องมีแต่ไข่ใหญ่ๆตัวนี้เป็นเป่งของเฮาจ้ะ เครื่องกระปุกเลย จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโศกสิมานซำใดจ้าพาพี่พาน้องไปไม้ได้พิกัดได้อีกจ้า สำหรับคลิปวันนี้สาวฝนขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า